IUI คืออะไรนะ ใครล่ะที่เหมาะสมกับ IUI นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาจะทำ IUI ประสบความสำเร็จนะคะครูเกตเองเนี่ยเป็นคนประเภทนี้แหละ <laughs> คนประเภทนี้ทำ IUI ครั้งแรกครั้งเดียวติดในอายุ 37 ปีนะคะนะตอนนั้นนะคะ คราวนี้ IUI คืออะไรก่อนนะคะ IUI นะคะคือการฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูก ก็คือเป็นการผสมเทียม เพราะฉะนั้นนะคะ IUI คือการฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูก หมายความว่านะคะเป็นการเอาน้ำเชื้อของคุณสามีออกมาภายนอกร่างกาย นั่นก็คือคุณสามีเนี่ยจะต้องมีการหลั่งน้ำเชื้อ คุณก็ต้องไปเข้าห้อง แล้วคุณก็ต้องไปทำการเอาน้ำเชื้อออกมา เก็บนะคะในขวดที่แพทย์เขาให้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะนำเชื้อนั้นแหละไปเตรียมไปปั่นไปใช้วิธีการทางการแพทย์เลือกตัวที่ตายออกนะคะใช้วิธีการแล้วเขาก็ใส่หลอดยาวๆนะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็มาขึ้นขาหยั่งแล้วก็ฉีดเข้าไปทางช่องคลอดนี่แหละเข้าไปสู่โพรงมดลูก นี่ก็คือการทำ IUI เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่จะเห็นว่าการทำ IUI เนี่ยมันคล้ายคลึงกับวิธีตามธรรมชาติก็คือเราไม่ได้เปลี่ยนด้วยวิธีการที่เราใช้พูดง่ายๆอวัยวะเพศของฝ่ายชายเนี่ยสอดใส่เข้าไปเองถูกไหมคะแต่ใช้ในหลอดนะของทางการแพทย์ที่ฉีดเข้าไป เพราะว่าเราทำกันเองมันไม่ท้อง เราก็เลยใช้ IUI ในการย่นระยะเวลาที่จะทำให้อสุจิเนี่ยมันไปเจอไข่ได้ง่ายขึ้น และมันยังมีข้อดีอีกหลายอย่างที่ IUI เนี่ยนะคะมันช่วยทำให้มีโอกาสตั้งครรภ์สูงกว่าการทำมันเองตามธรรมชาติ แต่มันก็ไม่เยอะ เพราะว่าท้ายที่สุดอสุจิมันก็ต้องไปทำตัวของมันเอง คือมันก็จะต้องวิ่งเข้าไปเอง ไปผสมกับไข่ไปเจาะไข่เองนะคะ ไข่นั้นก็ต้องเป็นไข่ที่มีคุณภาพเองไม่ได้มีการคัดเลือกออกมา มดลูกก็ต้องแข็งแรงนะตอนนั้นที่จะโอบอุ้มตัวอ่อน คือมันคล้ายๆกับธรรมชาติทั้งหมด แต่มันช่วย 2-3 จุด ก็คือมันช่วยย่นระยะเวลาที่อสุจิเนี่ยอาจจะไม่ต้องมาตายผ่านช่องคลอด บางคนช่องคลอดมีภาวะเป็นกรด ไม่มีมูกตกไข่ ไม่มีน้ำหล่อลื่นที่จะผลักอสุจิเข้าไป หรือประเด็นที่ 2 คือผู้หญิงที่เมื่อกี้นะคะ คนเป็น PCOS เนี่ยไข่ไม่ตก ไข่ตกถึงแม้ว่า IUI เนี่ยหมอจะฉีดยาบังคับให้ไข่ตก มีการคาดคะเนว่าไข่ต้องตก ภายในระยะเวลานี้หมอก็จะนัดคุณกลับมาที่คลินิก แล้วก็มาฉีดเชื้อ แต่คน PCOS มันไม่มีอะไร 100% เพราะฉะนั้นมันแปรปรวนวันที่ฉีดเข้าไปวันนั้นไข่อาจจะไม่ตกก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย IUI เนี่ยมันก็จะช่วยเนี่ยว่ามันมีการบังคับให้ไข่ตกนะด้วยการฉีดยาเพราะฉะนั้นไข่มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะตกในวันที่หมอก็คำนวณแล้วนะคะว่าภายใน 36 ชั่วโมงที่คุณต้องกลับมาที่คลินิก แล้วเขาก็จะฉีดเชื้อเข้าไป เพราะเขาคาดคะเนแล้วว่ามันจะตรงกับช่วงที่ไข่ตก แล้วมันก็จะช่วยเห็นไหมมันก็จะช่วย แต่มันช่วยได้แค่ว่าพอเขาส่งอสุจิเข้าไปแล้วอสุจิตัวนั้นต้องแข็งแรงมันต้องว่ายไม่ใช่ส่งไปถึงฉันไม่ต้องว่ายนะฉันก็นิ่งๆถ้าอสุจิไม่ว่ายอสุจิตายก็ไปไม่ถึงอีกเพราะมันไม่ได้สามารถส่งไปแล้วก็ไปกรีดไข่แล้วเจาะให้ได้นี่อสุจิก็ต้องทำหน้าที่ของมันเอง แต่มันช่วยหนึ่งก็คือช่วยมันกำหนดไข่ตกให้ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตกจริง 100% อีกหรือเปล่า 2 ช่วยนำส่งอสุจิให้มันไปสู่โพรงมดลูกเนี่ยได้ง่ายขึ้น คือไม่ต้องผ่านด่านในเรื่องของปากช่องคลอดที่เป็นกรดหรือตาย บางทีเนี่ยเกิดมีเพศสัมพันธ์ถ้าเลือดออกอสุจิตายไปไม่ถึง หรือคนที่มีฮอร์โมนนะผิดปกติไข่ไม่ตกก็มีการฉีดยาที่บังคับให้ไข่ตกเนี่ย IUI มันก็จะช่วยได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราประสบความสำเร็จจากการทำ IUI เนี่ยมันก็ไม่ได้จะสูงมาก มันก็ประมาณ 10-15% นะคะมากกว่าการท้องธรรมชาติ